ว่ายังไงสวัสดีชาวโลก
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่นะครับ รู้ทันปัญหาสุขภาพผู้หญิงนะครับอ่าเวลาแฟนเป็นเมนควรทำตัวยังไงให้ไม่โดนตืบนะฮะเราเล่นเราเล่นอันนี้ <laughs> หนังสือยายแจมหนังสือยายแจมสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นมินิรีวิวหนังสืออ่ามังงะดาบพิฆาตอสูรนะครับเวอร์ชั่นใหม่กับเก่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจุดเริ่มต้นนะครับสตาร์ทอัพของเรานี่ก็คือคนดูหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มสะสมดาบพิฆาตอสูรนะครับแล้วก็มีการคาบข่าวแว่วมาตามลุ่มแม่น้ำบอกว่าพี่พี่ ดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยรูปเล่มก็ทำดีกว่าเดิมเลยนะครับเป็นเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่ในราคาเดิมแต่เพิ่มเติมคือดีขึ้นเพราะมีคนซื้อเยอะเนี่ยเราก็อืมมันเป็นยังไงกันนะล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาสซื้อเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพาพี่ชายไปดู The Movie นะครับแล้วก็ป้ายยาสำเร็จนะพี่ชายผมเขาก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องมันมันเป็นยังไงวะไปตามเก็บต่อตามอ่านต่อผมก็เลยเดี๋ยวผมจะซื้อไว้เป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่ก็แล้วกัน ก็ปรากฏว่าสั่งมานะครับอันนี้เป็นชุดสิบเก้าเล่มเนี่ยถ้าเราสั่งจากสยามอินเตอร์ช็อปตอนนี้นะครับผมแนะนำว่าซื้อแบบแยกเล่มหรือสั่งแบบเป็นเซตสิบเก้าเล่มมันก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนั่นแหละดังนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับเดินผ่านร้านหนังสือแวะไปซื้อเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่เลยดีกว่าเพราะในนี้เนี่ยที่ส่งมานะครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นพิมพ์เก่าเคล้าพิมพ์ใหม่ไปเนี่ย สิ่งที่ผมได้คือผมได้พิมพ์ใหม่มาสามเล่มนะครับนอกนั้นเป็นพิมพ์เก่าหมดเลย นอกนั้นแม่งพิมพ์เก่าหมดนี่ครับ พิมพ์ใหม่สามเล่มครับอันนี้เล่มแปดเนี่ยชัวร์อยู่แล้วน่าจะขายดีที่สุดเพราะว่าบางคนในตอนช่วง The Movie มันจะออกเขาแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องมันอยู่ในเล่มแปดว่ะเขาไปซื้อเล่มแปดมาอ่านนะฮะ เล่มสิบ สิบเอ็ดนี่เป็นภาคย่านเรืองลมเป็นภาคที่โคตรมันโคตรเดือดแล้วคงอยากจะรู้ว่าซีซั่นสองเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูระหว่างนี้เล่มแปดนี่นะครับนี่นะฮะ อันนี้เป็นเล่มแปดพิมพ์แรกนะครับตอนนั้นที่ซื้อมา ส่วนนี้เป็นพิมพ์ใหม่เห็นไหมครับ ขนาดรูปเล่มเนี่ย ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะความบางความอะไรซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนคุณเห็นไหมฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามซูมนะในเวอร์ชันพิมพ์เก่าเนี่ยมันจะไม่ชัดมันจะไม่ชัดมากแต่ว่าพิมพ์ใหม่นี่จะคือจะโคตรคมชัดเลยครับคุณทั้งสีทั้งเส้นเลยมันจะชัดกว่ากันมากๆเฮ้ยแสดงว่าพิมพ์ใหม่แม่งดีกว่ากันเยอะคือถ้าเกิดซูมไปใกล้ๆเนี่ยคือแม่งชัดแบบว่าแบบมังงะญี่ปุ่นเลยครับใช่ไหมฮะ ไม่มีการสีเกยนู่นนี่นั่นอะไรเลยแล้วคุณดูที่หน้าปกนี่นะครับถ้าดูในนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ให้คุณดูตรงนี้ก็ได้ครับดูตรงด้ามดาบก็ได้ครับ ว่ารายละเอียด detail อะไรของเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่จะเห็นชัดกว่ากันมากอยู่ <laughs> คือเปลี่ยนเครื่องพิมพ์ใหม่หรือยังไงก็ไม่ทราบครับในเวอร์ชั่นใหม่นี้แต่ว่าดูแค่ภายนอกก็รู้แล้วว่าแม่งดีกว่าเดิมแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะฮะเออแต่จะว่าไปอย่างซีลใหม่นะครับเขาก็ซีลมาแบบเรียบร้อยเลยครับราคาเดิมด้วยนะเจ็ดสิบบาทเล่มพิมพ์เก่าก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดสั่งจากสยามอินเตอร์ช็อปเขาก็จะค่าคะส่งมาดังนั้นถ้าเกิด มีร้านหนังสือการ์ตูนแถวบ้านนะครับจะไปตามเก็บก็เนี่ยเลือกดูแบบพิมพ์ใหม่ฉบับพิมพ์ใหม่มันจะบางกว่าเดิมเยอะเลยแต่มันจะชัดกว่ากระบวนการพิมพ์น่าจะดีกว่าเผลอๆกระดาษอาจจะดีกว่าด้วยนะครับใช่ไหมฮะความสะอาดของกระดาษนี่คือต่างกันอยู่นะฮะ รูปเล่มแบบเดิมจะเป็นแบบโค้งมนนะครับ แบบใหม่นี่คือเขาจะเป็นแบบว่าสันคมดูครับคมมาก ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะสังเกตยากหน่อยนะ ถ้าดูในกล้องในวิดีโอเนี่ยแต่ว่าคุณจะสังเกตว่าแบบพิมพ์ใหม่คือชัดกว่ากันเยอะอยู่ครับ detail ของโลโก้ดาบพิฆาตอสูรเห็นไหมฮะ เส้นขาวๆเนี้ยกับตรงเนี้ยเห็นเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยจะคมชัดกว่ากันเยอะเลย ความชัดถามว่ามันเพิ่มขึ้นไหมในเวอร์ชั่นใหม่เพิ่มนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะลองกางให้ดูนะ อย่างเช่นซีนนี้นะครับ ในหลายๆคนเนี่ยที่ซื้อไปในเวอร์ชั่นแรกเนี่ยครับ ไอตอนที่ขยายวงจรเวทเนี่ยมันก็จะมีบางเล่มที่มันไม่ชัด แต่อย่างของผมเนี่ยพิมพ์แรกอันนี้มันชัดอยู่นะ เห็นไหมครับ แต่ว่าในเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่เนี่ย มันจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็สกรีนเนี่ยความเข้มอ่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบใกล้เคียงต้นฉบับกว่ามากๆเลย หรือแม้แต่หน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ detail เนี่ยเราก็จะเห็นในเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่เนี่ยขาวดำเนี่ยมันจะชัดมากขึ้นกว่าเดิม แต่ดูในกล้องนี่จะแยกออกเลยวะออกอยู่นะ เพราะว่าก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะว่าทางขวามือเนี่ยมันจะมีความคมชัดมากกว่า ซึ่งแบบเดิมเนี่ยอันนี้เรียกว่าคุณภาพเนี่ยเขาดีมากอยู่แล้วนะครับ ของสยามอินเตอร์คอมิกตอนที่เขาจัดพิมพ์ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันดีกว่าหลายๆเรื่องที่เขาทำออกมาด้วยซ้ำนะฮะ อันเดิมเนี่ยว่าดีอยู่แล้ว อันใหม่เนี่ยแม่งดีกว่าเดิมเข้าไปอีก คือมีความใกล้เคียงมังงะญี่ปุ่นต้นฉบับมากๆเลยในเรื่องของคุณภาพรูปเล่มนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด เราจะสัมผัสความสวยงามของลายเส้นอาจารย์โคโยฮารุได้แบบชัดมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกรายละเอียดเส้นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันจะมีความชัดมากขึ้น ดังนั้นก็ แนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บ หรือว่าตั้งใจว่าจะเริ่มเก็บหรืออะไรอย่างนี้ก็ เวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่นะครับ ตามร้านหนังสือถ้าสั่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้เป็นพิมพ์ใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า แต่ว่าคนที่มีพิมพ์เก่าอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียดายไปครับ เวอร์ชั่นพิมพ์เก่ามันก็ดีของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยมันมีการ power up มากขึ้นมาเฉยๆ คือเหมือนว่าคนซื้อกันเยอะนะครับ แล้วมันก็หมด แล้วเขาก็มี reprint reprint แล้วก็แบบเฮ้ยไหนๆก็ reprint ทั้งทีก็ปริ้นไปให้มันดีๆกว่าเดิมไปเลยเนี่ย ให้รู้ว่ายิ่งสนับสนุนการ์ตูนนะครับ ยิ่งขายดีเนี่ย รูปเล่มมันก็จะอัปเกรด นี่คืออัปเกรดแซงหน้าชาวบ้านไปซะวันพีชผมอิจฉา <laughs> เห็นแล้วมีความรู้สึกแบบ One Piece reprint แบบนี้ได้ไหมครับ ผมซื้อใหม่อีก เก้าสิบ เล่มยังได้เลย มันถ้าแบบเพิ่มความคมชัดแล้วมีรายละเอียดอะไรแบบนี้ครบพวกลายแผนที่ในพื้นหลังเออแล้วก็หวังมากไปขอโทษ แต่เนี่ยฮะ สำหรับใครที่แบบเฮ้ยฉันอยากจะเก็บพิมพ์ใหม่ว่ะแล้วฉันมีพิมพ์เก่าพิมพ์แรกอะไรอยู่ก็ อันเนี้ยมันก็ยังมีค่ามากๆนะครับในสายตาแบบนักสะสมอะไรพวกตามกลุ่ม Facebook อะไรเนี่ยเขาจะมีพวกที่ตามหาซื้อพิมพ์แรกอยู่อะไรเงี้ยมันจะมีคนที่เขาชอบสะสมแบบมันต้องเป็นพิมพ์แรกเท่านั้นถึงจะ original อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็เอาไปปล่อยกันได้ ส่วนตัวผมก็คิดว่าเออผมเนี่ย จะโละอันพิมพ์แรกออกไปเหมือนกันเพราะว่าผมจะเก็บอันพิมพ์ใหม่รูปเล่มมันน่าสะสมกว่ากันเยอะเลยฮะ รูปเล่มมีขนาดกระทัดรัดนะครับ แต่ว่ากระดาษเนี่ยดีขึ้น กระดาษเนี่ยมีความบางแต่ว่ามันแข็งแรงกว่าอันเดิมนะครับ ซึ่งอันเดิมเนี่ยกระดาษดีอยู่แล้วนะ คือดีกว่าหลายๆเรื่องอ่ะ ดีกว่าเดิมอยู่แล้วในเรื่องดาบพิฆาตอสูร อันนี้แม่งดีแบบเกินหน้าเกินตาขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเนี้ยควรค่าแก่การสะสมจริงๆ ตอนนี้ผมมีเล่มใหม่อยู่ สาม เล่ม <laughs> นอกนั้นที่เหลือแม่งพิมพ์เก่าหมดเลย อันนี้ผมก็คิดว่าจะไปเดินหาซื้อตามร้านหนังสือการ์ตูนนะครับ เพราะว่าถ้าสั่งมาเดี๋ยวแม่งก็ส่งพิมพ์เก่ามาให้อีก เราไม่แน่ใจ แต่ก็มีคนที่ดวงดีนะ เขาสั่งไปช่วงสิ้นปีเหมือนกัน แล้วเขาได้เป็นแบบพิมพ์ใหม่เล่มบางๆเงี้ยน่าจะยกชุดเลยเนี่ย ตอนนี้ถ้าสั่งช่วงนี้ก็คงจะเป็นพิมพ์ใหม่หมดแล้วมั้ง เพราะอันนี้มันก็น่าจะหมดแล้วล่ะ อืมครับผมสำหรับมินิรีวิวดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นใหม่เก่านะครับ เป็นฉบับมังงะนี่ก็ขอจบลงสั้นๆแบบนี้นะครับ คืออยากจะมาพูดถึงเฉยๆ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ในวงการหนังสือการ์ตูนก็คือมีคนพากันซื้อแบบให้การสนับสนุนแบบดีมาก หมดแล้วหมดอีก หมดแล้วหมดอีกต้องพิมพ์ใหม่ reprint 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 แล้วในด้านผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่านอกจากที่เขาจะ reprint เนี่ยเขาก็ไม่ใช่มุกเดิม เขามีการพัฒนาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ จนมันแบบเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แบบควรค่ามากๆ เพราะว่ารูปเล่มการจัดพิมพ์แล้วก็เนื้อกระดาษมีความใกล้เคียงต้นฉบับมากๆนะครับ และดีมากๆในราคาที่ถูกกว่ากันมากๆด้วย อันนี้ก็เป็นเห็นผลได้ชัดนะครับว่ายิ่งแฟนๆให้การสนับสนุนมากเท่าไหร่เนี่ยวงการการ์ตูนมันก็จะยิ่ง power up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้เห็นอะไรดีๆแบบนี้ในอีกหลายๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะ One Piece เพราะเดิมในบ้านเราเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่ขายดีมากๆอยู่แล้ว ก็อยากจะให้มันขายดีจนเทน้ำเทท่าแบบหมดแล้วหมดอีกก็จะได้เป็น One Piece เวอร์ชันพิมพ์ใหม่ที่แบบอ่า <laughs> รูปเล่มดีขึ้นอย่างนี้นะฮะ มีอีกหลายเรื่องนะครับ ช่วงนี้ปัจจุบันที่รูปเล่มเนี่ยเขาทำดีขึ้นมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับทางสำนักพิมพ์นะครับ ถ้าเขาทำอะไรออกมาดีเนี่ย ผลประโยชน์ก็จะตกมาอยู่ที่ผู้ซื้อนะครับ ที่ลูกค้าแบบเราๆ แล้วก็พลังของลูกค้านี่ก็สุดยอดจริงๆ ที่ทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในปีที่ผ่านมานี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อมแกะกล่องแบบมินิรีวิวขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม พอดียังติดค้างเรื่องรีวิวแฟนบุ๊กดาบพิฆาตอสูรอยู่เนาะ แต่อันนี้ผมข้ามมาอันนี้ก่อน จริงๆอันนั้นคือถ่ายไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ไปตัด อันนี้ต้องลงก่อน เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวพี่ชายผมเขามาหาที่บ้านช่วงปีใหม่ ผมก็จะเอาเซตอันนี้นะครับที่สั่งมาเอาให้พี่เขาไป โดยเราเนี่ยจะกักเล่มพิมพ์ใหม่ไว้ที่ตัวเองนี่ <laughs> โอ้โห ไอ้น้องคนนี้นี่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝันดีครับ เอ้ย จะรีบฝันดีไปไหนเล่า ยังเช้านี่ โอ้โห เช้ามืด เอ้า ไปนอนต่อนี่ไง ฝันดีครับ